ของเขาไม่ไม่มาถึงเรานะ
ประเทศไทยไม่ดีด้วยนี่ละก็นี่ละ
ทุกวันนี้เราดีก็ดีคือ คนไทย รัฐบาลไทย
ครับ
ในหลวงไทย
ครับ
<laughs> เอาของไทยดีกว่า
มัน
ดีจังเลย
แห้งทำให้
อืม
อะไรเนี่ยสัตว์ต่างๆแถวเนี้ย
ผมนี่สมัยที่ผมอายุประมาณสิบสามสิบสี่เนี่ยไปเรียนมาจากไปเรียนประที่จริงเลยนะ
อ๋อ
กลับมาแล้วก็มาเป็นผอคอได้สี่ปี
อืม ครับ
ผ่านมาทุกอย่างละ ถ้าเป็นทหาร ผมก็มาเป็น หน่วยรบพิเศษ ไปยิงกับตำรวจยิงทหารเนี่ย
อืม
โอ้ เกิดตายนะผมบาดเจ็บครั้งหนึ่งเกิดตายนะ
บ่ใจลุงว่ายิงรถฟักก็ไอ้นปภ
อืม
<laughs>
อ่าเมื่อก่อนใช้ใช้ปืนอะไรฮะ
ใช้ปืนอากาอินซีคู
อืม
เอสเคอะไรอะพวกปืนเนี่ย
โอ้ เอ เค สี่เจ็ด เนี่ย
อืมโอ้ปืนพวกนี้นี่ผมรู้
เออ ไอ้ยแล้ว
ใช้ได้
แล้ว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 ใครสนับสนุนให้อะลุง
เพราะว่าสมัยนี้ก็มีหัวหน้าบอคอไปคนไทยเนาะ
อ๋อเป็นคนไทยเนาะ
อืมไปคนไทย หัวหน้าเรา
ยังยังอยู่ไหมตอนทุกวันนี้ยังอยู่ไหมหรือว่าไม่อยู่แล้วตายไปแล้ว
มันก็อยู่ส่วนหนึ่งก็ตายไปส่วนหนึ่ง
อ๋อ ยังอยู่ในอยู่ในสภาไหมหรือว่าอยู่ไหน
เออแล้วก็
<laughs> ฮะอยู่ในสภามีไหม
พลเอกชลยุ พ่อ
นี่ รู้
เป็นหัวหน้าเรา แต่ลูกชายเนี่ยเป็นเมธาภาธิสา
อ๋อ อ๋
อืม
เออพลเอกชลยุเนี่ยรู้รู้จักอะไรดีเนาะเดี๋ยวนี้ไปเกก็
อ เออเออ เป็นเป็นเป็นหัวหน้าลุง พ่อพ่อเขาเป็นหัวหน้าลุง
เออ พ่อเป็นหัวหน้าเรา
อ๋อ <laughs> แต่ลูกเขาเป็น
แล้วก็ลูกเนี่ยเป็นเมธาภาธิสา
อ่า
<laughs> เออ
รุ่นจอมพลสฤษดิ์
ยุคมันเปลี่ยนยุคมันเปลี่ยน
เออ
จอมพลสฤษดิ์ ตอนสนามเป้าเนี่ยที่เขามาเนี่ย
ฟ้าปิดแล้วเน็ตไม่มีวะมีวะ
อืมฟ้ามันปิด
เออนี่มัน
มันไอ้พวกเรานี่นี่มันไม่รู้เนาะ
มา อืม
เด็กสัวมานี่มีแต่พวกเจ้านายเนี่ยสัวเลย พ่อก็ไปอีกฝ่ายหนึ่งลูกก็ไปอีกฝ่ายหนึ่งมายุ่ยเรา ทราบอาหาร
ธรรมดาของใครก็ใครก็ว่าดี
อืม
เรื่องปกติ
สมัยที่ผมเป็นปอคอเนี่ย พ่อก็เป็นมิทาเนาะเออพ่อก็เป็นหัวหน้าเรา แต่ลูกชายเนี่ยเป็นมิทาภาธิสา ทหารจะขึ้นมาปะยังไงอ่ะลูกก็ส่งมาให้พ่อละพ่อก็บอกเออพวกเราเราว่าเด้อเตียเนอะ
ก็
ว่าที่นี้เนี่ยทาจะขึ้น
ยังหลังอะ แบบว่าแบบ
<laughs> โอ้
ไทยก็จะกู้มา
ก็ง่ายๆเหมือนเหมือนเหมือน
ประเทศไทยนี่
เออ
เหมือนเหมือนพ่อเป็นเป็น
เนี่ย
ไส้ศึกหรือยังไง
เออ
รู้กัน
รู้กัน
อืม
รู้ว่านี่มันโทรศัพท์มันรู้กันเนี่ยพ่ออยู่ในป่าแต่ลูกมาอยู่ในตลาดมันเป็นมีค่าเนาะพ่อนี่เป็นหัวหน้าพ่อคออ่ะ
เออ เออเนี่ย เนี่ยคนเขาพูดอย่างนี้นะ
อืม
จริงๆเนี่ย ถ้าอย่างผมกินเนี่ยก็ไม่มีใคร มีอันนี้มีพ่อคนตีอ่ะ
อืม
หลายบางทีคนมาเขาก็เห็นผมกินเหล้าก็จะมาไม่
ไอ้พงนี้รู้รู้กันดี รู้กันดี
แล้วก็มามาก็นะ เนี่ย
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุหกสิบสี่เลิกเลิกหกสิบห้าแล้ว
ห้องหกห้าเท่าลุงเนี่ยลุงนี่ก็ลบอยู่ที่นี่เพชรบูรณ์
อืม
เขาค้อนะ
เขาเนี่ยเป็น
เขาคออะเมื่อก่อนอะ
ตอน ยิง
ไปเรียนประเทศจีนนี่สองพันห้าร้อยเก้า
อืม
สองพันห้าร้อยเก้า
อืม
เรียนอะไรครับลุง
ไปเรียนนู้ประเทศประเทศจีนนู่น
เมืองไหนไม่รู้ลุงลุง
เมืองทงยีนานะ
คือ
อ๋อยูนาน
อืม
ไปไปเรียนเกี่ยวอะไรครับลุง
เออเรียนเรียนแล้วก็เขาส่งตัวมา
เออไอ้พวกนี้นี่ไม่รู้จักจูแล้วแต่แต่ไปเรียนนี่จะมันจะเรียนทุกอย่างเลยนะ ส่วนมากมันจะเรียนด้านกลุ่มไหมด้านการปกครองเนาะแล้ว นโยบายอะไรอะนโยบาย ผอคอเนี่ย ถ้ายึดประเทศไทยแล้ว มันจะต้านนโยบายยังไง
<laughs> เออนี่นะนี่นี่นี่
กลุ่มไหมจะยังไง
เนี่ย
เรียนเรียนทุกอย่าง
ก็อย่างลุงอะเรียนแค่หน้าเสาธงเนี่ยครูลุงสังเกตว่าเออครูมาสอนเด็กแบบไหนประกาศหน้าเสาธงอะ
อืมเรียนทุกอย่าง
ลุงก็ต้อง
เอาไปก่อนไหม
ตอนเรียนส่วนนี้เรียบร้อยแล้วก็ไปเรียนต่อ
เผื่อ
แต่หนังสือว่ามีครู
ทหาร
อืม
กี่คน
เรียนต่อทหารฝึก
อ่าโอเค
อะไรอยู่อะไรลุงก็
ฝึกแล้วก็เรียน
แต่สรุปว่าตอนนี้รักในหลวงเนาะ
ไม่รู้
เออโอ้รับดิ
รักไหม อ่างั้นถือว่าใช้ได้แล้ว
โอ้เห็นทุกวันเนี่ยเป็นหัวจัดเดียวคือ
นี่ละเป็นห่วงในหลวงเป็นห่วง
อย่าให้ในในหลวงอยู่นานๆ <laughs> เนอะ
โรงเรียนเป็นห่วงที่
ดีแล้ว